สวัสดีค่ะ จะเดินทางไปไหนคะ
ไปสถานีนครพนมค่ะ
ค่ะ ตั๋วราคา70 บาทนะคะ
ค่ะ
ไกลแค่ไหน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใจยังคิดถึง บ้านที่เคยซึ้ง ในอ้อมกอดนั้น
ไม่รู้ยายจะทำอะไรให้กินนะ
แสงแดดอุ่นยามเช้า
คิดถึงอาหารที่ยายทำจังเลย
กลิ่นหอมเข้าหุ่ม ยิ่งไกลเท่าไร ใจยิ่งคิดถึง คิดถึงรอยยิ้มของแม่ คำพูดจากพ่อที่แสนจริงใจ
เย้ พี่มิ้นกลับมาแล้ว
ใช่แล้วพี่กลับมาเซอร์ไพรส์
พี่มินจะมาทำไมพี่มินไม่บอกเมย์
ก็พี่อยากให้เซอร์ไพรส์ไง แล้วยายอยู่ไหนล่ะ
อยู่ในครัวค่ะ ป่ะ เดี๋ยวหนูพาไปหายาย ยายดูสิ ใครกลับมา
ใครน่ะ ตายจริง มินหลานยายกลับมาแล้ว มินลูกจะกลับมาทั้งทีทำไมไม่บอกยายล่ะลูกคิดถึงจังเลย
ก็หนูอยากให้ยายตกใจนี่คะ หนูคิดถึงยาย คิดถึงอาหารที่ยายทำด้วย
อื
ใช่สิ
ม
พี่มินกลับมาทีไรก็อยากกินปลาร้าของยายทุกที
ใช่เลย ยายกำลังทำอะไรอยู่หรอคะ กลิ่นหอมมากเลย
อ๋อ ยายกำลังทำเมี่ยงตาสวดไงลูกของดีบ้านเราไปนั่งกันเถอะเดี๋ยวยายพาไปดู
โห แล้วจะกินหมดคำไหมเนี่ย ยายสอนหนูทำได้ไหม
มานี่มาลูกของง่ายๆแต่รสชาติไม่ธรรมดาเลยนะ อ่า แล้วก็ใส่ตรงนี้ อันนี้เขาเรียกมะเดื่อนะลูกนะเอาหั่นผ่าครึ่งเลยลูกแบบนี้ระวังมือด้วย
หั่นแบบนี้ถูกไหมคะยาย
ถูกต้องค่ะลูกเอาหั่นอีกให้พอดีคำลูกเราจะเอาไว้เป็นเครื่องเคียง
นี่แหละอาหารบ้านเราไม่เคยเห็นที่กรุงเทพเลยค่ะ
เมี่ยงตาสวดมาจากวิถีท้องถิ่นผักที่ใช้ก็ใช้จากสวนของเรา เห็นไหมลูกใครมากินก็จะต้องติดใจ
และน้ำจิ้มล่ะคะยายทำยังไง
อ๋อเราก็ทำมาจากปลาร้าบ้านเรานี่แหละลูกเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บใส่พริกป่นลงไป ใส่ข้าวคั่วหอมหวนอร่อยสุดๆเลยล่ะลูกหวานลงตัวเวลี่กูดมากเลยลูก
โหยาย ขนาดแค่กลิ่นหนูก็ยังหิวเลยค่ะ
หยิบมาลูกเดี๋ยวยายพาใส่ ทำให้มันเป็นกลวยนั่นแหละแบบนั้นแหละลูกเอาหยิบ เลยค่ะ
อันนี้ใส่เยอะไหมคะยาย
ใส่เลยแล้วแต่ที่หนูชอบเลยลูกใส่อย่างละเล็กละน้อยลูกหนูกินพริกไหม
ไม่ค่ะยาย
พอหรือยัง อร่อยรับรองติดใจ เนี่ยของดีบ้านเราเลยนะลูก อืม
ครูจะแจ้งอีกทีนะคะ เดี๋ยวรอคิว
ครูคะ เพื่อนๆ นี่คือเมี่ยงตาสวด อาหารประจำจังหวัดนครพนม อยากให้ลองชิมดู
ไกลแค่ไหน
คุณครูลองก่อนเลยค่ะ
ใจยังคิดถึง
มาเด็กๆเร็วๆ
บ้านที่เคยซึ้ง ในอ้อมกอดนั้น แสงแดดอุ่นยามเช้า กลิ่นหอมเข้าหุ่ม
รสชาติเข้มข้นดีมากค่ะ
อยู่ไกลเท่าไหร่
ละเอียดมาก
ใจยังคิดถึง
โอ้โห อร่อยมาก ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลย
ถึงรอยยิ้มของแม
อร่อยจริงๆมีรสชาติผสมผสานกัน่ดีมาก
ใช่ใช่อร่อยมาก
พูดจากพ่อที่แสนจริงใจ
ดีใจนะคะที่ชอบ เพราะว่าเมี่ยงตาสวดไม่ได้มีดีแค่รสชาติ แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวจากบ้านเกิดของหนูด้วยค่ะ
ทุกวันยังคงฝัน เหมือนอยู่ตรงนั้นรอวันที่จะกลับไป ใจมันยังกลับไปหาบ้านเสมอ
ถ้าอยากรู้ว่ารสชาติความอร่อยที่แท้จริงของนครพนมเป็นอย่างไร ลองมาชิมเมี่ยงตาสวดสิคะ ไม่ได้มีแค่ความอร่อย แต่ยังมีเรื่องราวด้วย
หอมดินที่คุ้นตา จะอยู่ที่ไหนก็ยังกลับบ้านในใจ